หลักการและเหตุผล โรงเรียนบ้านผมเด็นตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลไม้ฝาด อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 46 คน จากการสังเกตพบว่าบริเวณชุมชนบ้านผมเด็น มีจำนวนของถังขยะไม่เพียงพอ และรถที่เข้ามาเก็บถังขยะจะเข้ามาเก็บถังขยะเดือนละ 2 ครั้ง จะส่งผลให้บริเวณรอบๆโรงเรียนมีการทิ้งขยะเกลื่อนกลาดเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้โรงเรียนยังมีปัญหาการทิ้งขยะไม่ถูกที่ทำให้ปริมาณขยะเพิ่มมากขึ้น ซึ่งแสดงให้เห็นว่านักเรียนขาดความรับผิดชอบ เกียจคร้าน ขาดความเสียสละ ขาดจิตอาสา และจิตสำนึกในการร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อม นักเรียนยังขาดความรู้ความเข้าใจในการจัดการขยะ และไม่รู้จักวิธีการคัดแยกขยะอย่างถูกต้อง นักเรียนยังทิ้งขยะลงรวมในถังเดียวกันทำให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคอีกด้วยค่ะ คณะผู้จัดทำได้เห็นความสำคัญในการส่งเสริมการคัดแยกขยะเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะ และช่วยกันรักษาความสะอาด ทิ้งขยะให้ถูกที่ รู้จักการคัดแยกขยะ และเห็นคุณค่าการขยะที่นำกลับมาสร้างประโยชน์ได้ ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ในการคัดแยกขยะ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์สำหรับโรงเรียนและในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงการมีจิตสำนึกในการช่วยเหลือสังคม ให้ร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมให้มีความยั่งยืนต่อไปค่ะ
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อสร้างจิตสำนึกในการจัดการขยะและการรักษาสิ่งแวดล้อม 2. เพื่อลดขยะมูลฝอยและแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคในโรงเรียน 3. เพื่อให้นักเรียนเห็นคุณค่าและประโยชน์ของวัสดุเหลือใช้ค่ะ
แผนปฏิบัติงาน การดำเนินโครงงานรู้จักแยก รู้จักใช้ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ของโรงเรียนบ้านผมเด็น คณะผู้จัดทำได้นำกระบวนการ PDCA มาใช้ในการดำเนินงาน ซึ่งได้กำหนดเป็นขั้นการจัดการเรียนรู้ภายใต้วงจร ได้แก่ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ขั้นวางแผน ระยะเวลาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2566 เป็นการวางแผนเพื่อศึกษาสภาพปัญหาขยะในโรงเรียน วิเคราะห์สภาพปัจจุบัน และความต้องการ โดยการประชุมร่วมกันระหว่างนักเรียนแกนนำ ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย 2. ขั้นปฏิบัติตามแผน ระยะเวลาตั้งแต่เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2566 เป็นการสร้างความรู้ ความเข้าใจกับบุคลากรทุกฝ่าย โดยการนำแนวคิดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินกิจกรรม ประกอบด้วยกิจกรรม ดังนี้ค่ะ 1. กิจกรรม จิตอาสา นักล่าเชื้อโรค เป็นกิจกรรมที่นักเรียนและชุมชนร่วมกันเก็บขยะภายในโรงเรียนและชุมชน จัดการขยะที่เป็นมลพิษต่อดิน อากาศ และแม่น้ำ ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคและพาหะนำโรค ร่วมกันพัฒนาชุมชน ร่วมกันดูแลรักษาความสะอาด สร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้แก่นักเรียน และสร้างความเป็นอยู่ของชุมชนให้เข้มแข็ง คนในชุมชนมีความสุขอย่างยั่งยืน 2. กิจกรรมแยกถูกที่ใช้ถูกทาง เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนรู้จักมีเหตุผลในการร่วมกันแยกขยะให้ถูกต้องตามประเภท สามารถนำขยะที่คัดแยกมาได้ เช่น ใบไม้ เศษอาหาร นำมาทำเป็นปุ๋ยหมักอินทรีย์ และนำขวดพลาสติกไปขายแลกไข่ ซึ่งสามารถทำเป็นรายได้เสริมในชีวิตประจำวันและในอนาคตได้ 3. กิจกรรมนักประดิษฐ์รุ่นใหม่ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เป็นกิจกรรมที่แสดงให้เห็นว่านักเรียนเห็นถึงคุณค่าจากของเหลือใช้ ที่สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของใช้ต่างๆ ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน และสามารถต่อยอดเพื่อสร้างเป็นอาชีพให้แก่ตนเองได้ต่อไป 3. ขั้นสรุปและประเมินผล ระยะเวลาตั้งแต่เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2566 เป็นการประเมินผลและตรวจสอบผลจากการดำเนินโครงงาน มีการติดตามปริมาณขยะของโรงเรียนบ้านผมเด่นอย่างต่อเนื่อง สังเกตพฤติกรรมในการจัดการขยะและการรักษาสิ่งแวดล้อมของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนเห็นคุณค่าและประโยชน์จากของเหลือใช้ มีจิตอาสาในการช่วยเหลือชุมชน สามารถประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้อื่นได้ 4. ขั้นปรับปรุงติดตาม ระยะเวลาตั้งแต่เดือนกันยายน พุทธศักราช 2566 เป็นการประชุมและรายงานผลการดำเนินงาน เพื่อให้ข้อเสนอแนะในการปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาในปีการศึกษาต่อไป
การทำโครงงานคุณธรรมเรื่อง รู้จักแยก รู้จักใช้ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ผลการดำเนินงานปรากฏว่านักเรียนมีจิตสำนึก ในการจัดการขยะและการรักษาสิ่งแวดล้อม มีการคัดแยกขยะและเห็นคุณค่าจากของเหลือใช้ มีผลการดำเนินงาน ดังนี้ครับ 1. จำนวนปริมาณขยะในโรงเรียนบ้านผมเด่นมีปริมาณลดลงมีค่าเฉลี่ยร้อยละ 52.17 ซึ่งเป็นการลดปริมาณขยะมูลฝอยและแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคในโรงเรียนครับ 2. พฤติกรรมนักเรียนมีจำนวนเพิ่มขึ้นมีค่าเฉลี่ยร้อยละ 50 แสดงให้ถึงความรับผิดชอบ มีจิตสาธารณะ และประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้อื่นครับ 3. นักเรียนมีความพึงพอใจในการเข้าร่วมกิจกรรมมีค่าเฉลี่ยร้อยละ 99.33 แสดงให้เห็นว่านักเรียนมีความพึงพอใจและเห็นคุณค่าในสิ่งที่ทำครับ
สรุปผลการดำเนินงาน ด้านนักเรียน นักเรียนเห็นถึงความสำคัญในการจัดการขยะและรักษาสิ่งแวดล้อมให้ถูกสุขลักษณะ ทิ้งขยะให้ถูกที่ ช่วยกันรักษาความสะอาดของโรงเรียน ชุมชน และเห็นประโยชน์ของการคัดแยกขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ หรือแปรรูปได้ สามารถนำขยะที่เก็บได้มาขาย และทำเป็นรายได้เสริมในชีวิตประจำวัน และในอนาคตทำให้นักเรียนมีความรู้ในการคัดแยกขยะ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์สำหรับโรงเรียน และใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงการมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อมที่มีความยั่งยืนต่อไป ด้านโรงเรียน โรงเรียนและรอบๆโรงเรียน มีสิ่งแวดล้อมที่ถูกสุขลักษณะ น่าอยู่ เนื่องจากนักเรียนและชุมชนได้เห็นถึงความสำคัญของการจัดการขยะที่เป็นมลพิษต่อดิน อากาศ และแม่น้ำ ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรค และพาหะนำโรค ร่วมกันดูแลรักษาความสะอาด เพื่อสร้างสภาพแวดล้อม และความเป็นอยู่ให้แก่นักเรียน และชุมชนอย่างมีความสุข ด้านชุมชน ชุมชนได้ตระหนักถึงการทิ้งขยะให้ถูกที่ มีจิตสำนึกในการคัดแยกขยะให้ถูกต้อง ร่วมกันดูแลรักษาความสะอาด การจัดการขยะที่เป็นมลพิษ แหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรค และพาหะนำโรค ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง เกิดความรัก ความสามัคคี ส่งผลให้มีสุขภาพกาย และสุขภาพจิตที่ดี อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข อีกทั้งชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วม โดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านผมเด็น ในการให้ความรู้และสาธิตการทำปุ๋ยหมัก เพื่อร่วมกันบริหารจัดการขยะ และชุมชนที่มีสิ่งแวดล้อมที่น่าอยู่มากยิ่งขึ้น
รู้จักแยก รู้จักใช้ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านผมเด่น